ดาวพุธจะโคจรวิปริตนะครับแบบพิเศษนะฮะพอมันจะวิปริตถอยหลังไปแบบกราวลูดย้ายราศี ถอยไปอีกราศีหนึ่งนะครับซึ่งมันถือว่า เป็นเรื่องที่วุ่นๆตั้งแต่19เดือนนี้นะครับจนถึงวันที่3สิงหานะฮะมันก็ประมาณครึ่งเดือนนะครับถ้าสังเกตดีๆ มี8เรื่องนะครับ ที่ต้องจับตาดูดีๆแล้วก็เตรียมความพร้อมไว้เลยนะฮะว่าเราจะเจอเรื่องราวแบบนี้ข้อแรกครับคือเรื่องของการสื่อสารนะครับเพื่อนๆดาวพุธคือการสื่อสารนะฮะ เขาจะโคจรย้ายจากราศีกรกฎนะครับปกติกรกฎเราก็ต้องไปสิงห์แต่นี่กรกฎถอยหลังรูดเลยนะฮะกลับไปเมถุนนะครับแปลว่าการสื่อสารจะผิดพลาดได้ง่ายนะฮะ ต้องทบทวนก่อนพูดก่อนเซ็นสัญญานะครับ เพื่อนๆมีอะไรที่ต้องเซ็นสัญญาไหมฮะในช่วงตั้งแต่19ถึงวันที่3ถ้ามีเนี่ยต้องแบบ ตรวจเช็คดีๆก่อนทำสัญญา ซื้อขายนะครับทำสัญญา ในเรื่องของการทำงานหรือว่าเซ็นสัญญา ในเรื่องของบ้านรถที่ดินนะฮะหรือจะเซ็นเอกสารสำคัญหรือเซ็นกู้ยืมหรือจะขอสินเชื่ออะไรก็ตามนะครับต้องแบบรัดกุมรอบคอบอ่านให้ละเอียด หรือบางทีอาจจะโดนเลื่อนนะฮะไม่ใช่แค่อุปสรรคเรื่องของเอกสารไม่ครบนะครับ มันมีเกณฑ์ที่จะถูกเลื่อนนะครับฉะนั้นนี่คือข้อแรกครับการสื่อสาร บางอย่างแต่ถ้าเราป้องกันล่วงหน้า คือตรวจเช็คให้ดีนะฮะ ถามไถ่ว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับเมื่อถึงจะ ช่วยเซฟได้นะฮะทบทวนก่อนที่จะพูดหรือคุยนะฮะ บางทีนัดไม่เป็นนัด บางทีนัดหมายแล้วไม่มา บางทีตกลงนะครับที่จะ ให้ตังค์นะฮะหรือว่าชำระเงินอยู่ๆก็เลื่อนโอ้อันนี้ก็ยุ่งนะฮะถ้ามันแตะเรื่องเงินแล้วมันยุ่งทันทีถูกไหมครับแต่ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าจะต้องเตรียม เงินบางส่วนไว้ก่อนเผื่อว่ายังไงเราก็ได้มีเงินสำรองถูกไหมครับนี่คือจุดที่เราเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะฮะ ข้อ2ครับเพื่อนๆครับ มันมีดวงเอกสารนะครับเอกสารสำคัญเอกสารต่างๆข้อมูลต่างๆมีโอกาสสูญหายนะครับหรือคลาดเคลื่อนหรือเผลอไปลบ ไฟล์ข้อมูลสำคัญนะฮะฉะนั้นเตรียมสำรอง เอกสาร รูปภาพไฟล์ข้อมูลนะฮะหรือ บางทีเราอาจจะ เตรียม เรื่องสำคัญอะไรของเราไว้แล้วนะครับอยู่ๆก็หาไม่เจอนะครับ วันนี้ต้อง present งานอ้าว ตัวรายงานหายนะครับหรือบางทีเราอาจจะเอาอุปกรณ์สื่อสารนะครับเทคโนโลยีนะฮะจะไปคุยงานอยู่ๆมันเปิดแล้วไม่ติดนะครับเอาแบตหมดเอาลืมสายชาร์จเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องเล็กๆแต่ผลลัพธ์มันใหญ่ ฉะนั้นเพื่อนๆครับต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารนะครับเรื่องของของสำคัญอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆหรือ ไฟล์ข้อมูลนะครับสูญหายเสียหายเพื่อนๆก็เตรียมความพร้อมบางทีหาของไม่เจอด้วยก็เกี่ยวนะฮะโทรศัพท์หายโอ้โหนี่ยุ่งกันนะ เนี่ยครับไม่ว่าเป็นเอกสารคือดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า บางทีไปส่งนะครับเข้าใจเวลาในการนัดหมายไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเอกสารข้อมูลไฟล์ข้อมูลรูปภาพนะครับเพื่อนๆเคย เผลอไป ลบไฟล์งานหรือรูปภาพนะฮะหรือบางทีเป็นแฟ้มอัลบั้มอะไรก็ตามหาไม่เจอครับบางทีต้องไปติดต่องานต้องใช้ทะเบียนบ้านนะฮะใช้บัตรประชาชนนะฮะหรือว่าลืมใบขับขี่ตอนขับรถนะครับโอ้โหนี่คือมันเป็นเรื่องยุ่งนะ มันเหมือนไม่มีอะไรแต่มีเยอะนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับข้อต่อมาฮะข้อ3นะครับผมนึกถึงว่า มีคนเก่านะครับหรือคนรู้จักนะฮะติดต่อกลับมานะครับมีการเจรจา เรื่องที่ค้างคานะครับดาวพุธถอยหลังมันเหมือนกับการย้อนอดีตนะครับไปเจอคนเก่าๆคนเก่าที่ไม่ใช่ต้องแฟนนะฮะบางทีมันเป็นคนรู้จักนะฮะ มีคนเก่าเพื่อนเก่านะครับ มีการเคลียร์ ความรู้สึกเคลียร์ใจนะฮะหรือว่าเพื่อนร่วมงาน ก็ได้เจอนะฮะหัวหน้า ผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่เพื่อนร่วมงานเก่าๆรุ่นน้องเก่าๆช่วงนี้มันเหมือนกับว่า โชคชะตามันพาไปหาคนที่รู้จักเดิมๆนะครับแล้วที่สำคัญคือไม่ได้แบบเจอเดินผ่านทักทายให้เฉยๆไม่ครับเป็นเรื่องการเคลียร์เรื่องสำคัญเดิมๆด้วยนะฮะบางที อาจจะเจอใครที่ เราเคยติดค้างอะไรกันไว้หรือเขาเคยติดค้างอะไรเราไว้นะฮะมันก็มีโอกาสเรียกมาเคลียร์นะครับเรียกมาสะสางนะฮะ เกิดขึ้นได้นะครับ ข้อต่อมาครับซื้อคู่ที่ข้อ3นะฮะข้อ4บ้างนะฮะมี8ข้อนะครับได้กลับไปทบทวนความรู้เดิมๆครับหรือแม้แต่ต่อยอดในสิ่งที่เคยเรียนมาแล้วเพื่อนๆอาจจะเคย เหมือนกับศึกษาหาความรู้นะครับสมมติบางคนอาจจะ ทำร้านอาหารนะฮะ ช่วงนี้อยากจะคิดเมนูใหม่ๆนะครับ คิดแล้วไม่ออกนะฮะเพื่อนๆลองดูดีว่าสมัยก่อนนะฮะมีเมนูอะไรที่เราเคยทำนะในสมัยก่อนนะหรือเราเคยทานนะคุณพ่อคุณแม่ทำให้เราทานอร่อยมากเลยเนี่ยเอากลับมาปรับปรุงให้เข้ากับร้านเราอย่างนี้คือมันเป็นการย้อนเอาอดีตกลับมาทำหรือทบทวนความรู้เดิมๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นงานออฟฟิศนะฮะหรือบางทีอาจจะ ไปศึกษาหาความรู้ต่อยอดจากที่เราเคยเรียนมาก็ได้นะครับเรื่องครับ บางอย่างเราอาจจะต้องเพิ่มทักษะ ในการทำงานเพิ่มทักษะใน วิชาที่เราได้ศึกษามาบางทีอาจจะต้องไปทบทวนนะครับเพราะต้องหาข้อมูลเดิมๆเพื่อจะมาประกอบการทำงานในปัจจุบันหรืออนาคตนะครับแปลว่าเราจะกลับไปทบทวนความรู้เดิมๆเราจะไปหาอดีตเพื่อเอามาเยียวยาหรือแก้ปัญหาในปัจจุบันและอนาคตนะครับนี่แหละบางทีเพื่อนๆมีปัญหาอะไรที่กำลังค้างคาใจครับเผลอๆวิธีแก้เดิมๆหรือคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนกลับมาช่วยเหลือเราได้นะฮะนี่คือ เรื่องที่น่าสนใจครับต่อมาเป็นข้อ5นะครับเมื่อกี้ข้อ4นะฮะ งานพูดงานเขียนการนำเสนอหรือการ present นะครับหรืองานที่ต้องส่งงานหรือบางทีจะไปติดต่องาน จะโดน กลับมาแก้นะฮะคือว่าเพื่อนๆกำลังทำงานอยู่เนาะ มีเรื่อง present งาน แล้วต้องยื่นเอกสารสำคัญหรือว่าต้องส่ง งานหรือการส่งสัญญาส่งเอกสารนะครับ มันต้องมีการ เอากลับมาปรับแผนใหม่ทำซ้ำๆนะครับเอากลับมาทำอีกรอบหนึ่งเอากลับมาแก้นะครับแปลว่าจะเจอการถูกตีกลับนะครับหรือถูกกลับมาแก้ไขนะฮะหรือต้องมาปรับแผนบางอย่างใหม่นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเจอนะฮะแต่เรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็เตรียมความให้พร้อมเนาะ ถ้าสมมุติเราต้องส่งงานนะครับแล้วเรารู้ได้ว่ามันมีโอกาสที่โดนตีงานตีกลับนะครับบางทีแค่ส่ง เอกสารหรือส่งของไปมันยังมีโอกาสถูกตีกลับเลยนะนี่คือต้องระมัดระวังนะครับแปลว่าช่วงนี้นะครับถ้ามีการประชุมอะไรก็ตามบางทีมันไม่มีบทสรุปนะฮะ หรือถ้ามีบทสรุปนะครับสุดท้ายก็จะมีการกลับไปแก้ใหม่นะก็มีอย่างนี้นะฮะหรือกลับมาทบทวนใหม่กลับมาประชุมอีกรอบหนึ่งนะครับแปลว่าบางอย่างการตกลงอะไรต่างๆนานามันไม่จบ การพูดกันคุยมันไม่จบแค่รอบเดียว ถ้าไม่รัดกุมถ้าไม่รอบคอบแปลว่าต้องหาวิธีทำอะไรก็ตามเพื่อนๆต้องหาบทสรุปให้เจอนะครับในการสนทนาในการทำงานในการประชุมในการต่อรองหรือในการ จะเรียกว่าพูดคุยนะฮะหาบทสรุปทุกครั้งที่พูดนะฮะ คุยเข้ามาสรุปเป็นงี้ใช่ไหมสรุปเป็นงี้ใช่ไหมพยายามสรุปให้ไวเพราะดูมันจะบานปลายแล้วมันดูจะเข้าใจไม่ตรงกันนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับ ข้อ6นะฮะผมดูว่ามันมีดวงนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนใจนะฮะหรือลังเล ในการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในการซื้อหรือขายของสำคัญนะครับบางที มีดวงเกี่ยวกับการเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้ด้วยนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีการ ลังเลนะฮะยักเข้ายักออกนะครับแปลว่าถ้าเพื่อนๆต้องขายของนะครับหรือจะต้องทำธุรกรรมต่างๆนานาเพื่อนๆเตรียมใจได้หรือว่าบางทีคู่ค้าคู่สัญญาเรานะฮะหรือลูกค้าเรานะครับมันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะปฏิเสธนะฮะแปลว่าถ้าเรายังไม่ทำสัญญา หรือคุยปากเปล่าก่อนนะฮะหรือซื้อมาขายไปซื้อขายเปลี่ยนอะไรที่แบบคุยแบบหลวมๆนะฮะมันจะมีปัญหาฉะนั้นเวลาพูดคุยต้องชัดเจนนะครับหรือเวลาตกลงอะไรก็ตามบอกแล้วว่ามันมีดาวแห่งความลังเลดาวแห่งการชักเข้าชักออกดาวแห่งการ ยกเลิกนัดยกเลิกสัญญานะครับหรือยกเลิกออเดอร์นะฮะฉะนั้นเนี่ยมันยุ่งเลยนะบางทีกำลังจะผลิตเตรียมวัตถุดิบแล้ว เราอยู่มายกเลิกนะฮะอันนี้คือเพื่อนๆลองนำไปประยุกต์ ให้เข้ากับงานของเราหรือบางทีเราฟังแทนแฟนเราฟังแทนลูกเราฟังแทนบุพการีหรือฟังแทนเพื่อนสนิทก็ได้นะครับว่ามันมีโอกาสที่จะ เจอคนลังเลนะเป็นพิเศษในช่วงนี้เรื่องการตัดสินใจช่วงนี้มันจะ ไม่ชัวร์นะครับแปลว่าถ้าใครที่ตกลงอะไรกับเราแล้วเราก็ต้องพยายามหาวิธีพูดให้หรือหาวิธี ล็อกด้วย สัญญาต่างๆก็จะได้ ปฏิเสธยากๆหน่อยนะครับไม่งั้นเราเสียหายนะฮะโอเคนะครับ ข้อ7นะครับ มันมีโอกาสที่จะได้พบเจอนะฮะ หรือพูดคุยกับคนที่หาย ไปจากชีวิตเราได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับมันก็เป็นได้ทั้งเพื่อน หรือเพื่อนสนิทหรือแฟนนะฮะหรือคนรู้จักเก่า หรือว่าเป็นอาจารย์หรือเป็นลูกศิษย์นะครับมันก็จะมีเหตุปัจจัย ในเรื่องของการสนทนานะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับการคุยนะครับ มันอาจจะถ้าเป็นเพื่อนนะฮะก็มีโอกาสได้พบเจอได้สนทนา ในเรื่องต่างๆนานาถามสารทุกข์สุขดิบหรือว่ามีธุรกรรมด้วยกันนะครับหรือถ้าเป็นคู่ค้าคู่เจรจาลูกศิษย์อาจารย์อะไรก็ตามบางทีก็จะมีผลประโยชน์บางอย่าง ร่วมกันนะครับบางทีมีอะไรต่อยอดในเรื่องที่มาปรึกษาหรือบางทีให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะชี้นำนะครับหรือให้โอกาสให้งานหรือว่ามีดวงช่วยเหลือกันและกันนะฮะ เราช่วยเหลือเขาหรือคุยมาเขาช่วยเหลือเรานะครับแปลว่าการพบเจอคนเก่าๆก็มีโอกาสที่จะเกื้อกูลหรือช่วยเหลือกันนะฮะแต่ว่าถ้าบางทีเป็นเรื่องของแฟนเก่านะครับอันนี้มันก็ต้องระวังเพราะว่าดาวอังคารราหูมันยังสัมพันธ์กันอยู่ก็แปลว่าต้องระมัดระวังนะครับความสัมพันธ์ในเชิงของฐานไฟเก่านะฮะมันลุกขึ้นมาได้นะฮะบางที ไฟมันยังไม่ดับสนิทนะครับแล้วดาวอังคารราหูมันคือธาตุลมนะฮะ มันก็มีโอกาสที่จะไป ลุก เรียกว่า ไฟมันติดเนาะมันก็ มีดวงจุดติด ก็ต้องระวังนะครับใครที่แปลว่าเจอคนเก่าๆสนทนาคนที่หายไปนานอะไรเงี้ยก็ได้นะฮะแต่ถ้าคนรักหรือแฟนเก่าอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะโดยเฉพาะ เลี่ยงการพบเจอนะเพราะว่าถ้ามีโอกาสพบเจอเนี่ย บางทีนะฮะครั้งสองครั้ง ครั้งที่3 4 5บางทีมันจุดติดไป มันจะยุ่งวุ่นวายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ ถ้ามีการสนทนาหรือการพูดคุยกับคนทั่วไปได้กับเพื่อนร่วมงานเก่าหัวหน้าหรือคนรู้จักครูบาอาจารย์ลูกศิษย์อะไรไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเรื่องของแฟนคนรักเก่านะครับมันมีโอกาส spark มีโอกาสจุด ติดนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะจังหวะดาว ในเรื่องของการย้อนไปเจอคนเก่ามีกันทั่วหน้า แต่ว่าจุดติดหรือในคุยแล้วมันจะเกิดปัญหา เรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนเรื่องของความรักความใคร่มันเกิดขึ้นได้ก็ต้องระมัดระวังนะครับโอเคครับข้อสุดท้ายนะครับมันเป็นช่วงของการอุปกรณ์เทคโนโลยีฮะมาเลยฮะโทรศัพท์เสียนะครับแตกหักร้าวพังช็อตอินเทอร์เน็ตขัดข้องมือถือมีปัญหาเสียชั่วคราวอุปกรณ์สื่อสาร หรือว่า ระบบคอมหรือแอป ที่เราใช้นะครับมันใช้ไม่ได้ไปบางที่สัญญาณเน็ตไม่มีนะครับหรือว่า ไปแล้วบางทีนะฮะไปอยู่ในจุดอับสัญญาณหรือเราจำเป็นต้องใช้หรือแบตหมดนะครับแปลว่าเพื่อนๆเตรียม อุปกรณ์สำรองในเรื่องของ อุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์เทคโนโลยีนะฮะจะต้องเดินทางไปไหนไปไหนนะครับ โอเคนะครับนี่คือ8เรื่อง ที่เพื่อนๆจะพบเจอนะครับในช่วงที่ดาวพุธวิปริตย้ายราศีนะครับไม่ใช่วิปริตธรรมดานะฮะปกติเขาวิปริตแต่ยังอยู่ในราศีนั้น แต่รอบนี้วิปริตกระโดดย้อนกลับไปราศีเดิมที่เคยจากมาซะงั้นนะฮะแปลว่ามันข้ามราศี มันก็จะมี เรื่องที่แรงกว่าปกตินะครับเพื่อนๆ8ข้อนำไปหาทางดีที่ไร่หา วิธีป้องกันหาทางแก้ในใจ หรือเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับ8ข้อนี้นะครับ เราแก้ได้เรารับมือได้ เราป้องกันได้นะโอเคขอให้โชคดีครับอย่าลืมนะฮะ19นี้กรกฎาคมถึง3สิงหานะครับในช่วงที่ดาวโคจร วิปริตและย้ายราศีนะครับไม่ธรรมดา โชคดีครับเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ